ทำงานเป็นข้าราชการครู พี่ทำอะไรมาบ้างครับเนี่ยกว่าจะมี GS Devil กว่าจะมาเป็นครูเนี่ยพี่
ซื้อไปหลายคัน
ซื้อไปอะไร
ขายไปหลายคันเปลี่ยนไปเรื่อยๆรถดับกลางทาง
อ๋อ ซึ่งพี่ทิวบอกผมว่าถ้าพี่ให้พี่นั่งเลยถ้าพี่ได้นั่งเดี๋ยวพี่จะได้ซื้อ
ใช่
ซึ่ง
พี่ทำไมก็ซื้อเลย
พี่ <laughs> รู้ไปเป็นครูกันดีกว่าป่ะ <laughs> เอาเลยพี่ โอเค
แต่เป็นคนที่กู้เยอะได้นะ
โอ
กู้ได้เย้อะนะ
ซื้อมากี่วันแล้วนะพี่
คันนี้เพิ่งได้มา5 วันครับ
โอ้โหบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยเพิ่งซื้อมา5 วันนะครับท่านผู้ชมพี่ทิวมีอะไรอยากจะแนะนำ คนที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่ทิวอยากจะมีรถแบบพี่ทิวแบบนี้พี่ทิวมีคำแนะนำให้เขายังไงบ้างครับ
คำแนะนำก็
ฟังมาขนาดนี้แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีบิ๊กไบค์เหมือนพี่ทิวนะครับทุกคน
ได้ไหม
อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะพี่
อะไร
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม
โลเทส
TheSkyRacing และพบกับรายการ The Sky พารีวิวนะครับผมกับแขกรับเชิญนะครับผมพี่ทิวหรือครูทิวนั่นเองครับสวัสดีครับพี่ทิวสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับสาระวันนี้นะครับผมก็คำถามที่เราจะมาถามพี่ทิวเนี่ยเพราะว่าพี่ทิวทำงานเป็นข้าราชการครู
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แถมตอนนี้เนี่ยทุกคนดูครับ Ducati Diavel BMW GS 1200 GSA นะพี่
ใช่ครับ GSA
โอ้โห GSA นะครับผมแล้วพี่ทำอะไรมาบ้างครับเนี่ยกว่าจะมี GS Devil กว่าจะมาเป็นครูเนี่ยพี่
ก็ก่อนอื่นเลยก่อนจะมาเป็นครูก็ต้อง เอาง่ายๆคือทำธุรกิจส่วนตัว
ครับ
ครับก็เป็นขายเสื้อผ้ามือสอง
เสื้อผ้ามือสอง
ใช่เป็นเปิดเพจขายเสื้อผ้ามือสองก็คือแต่ก่อนก็คือไปลงตลาดบ้างอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ก็มาปรับเป็นขายออนไลน์
อืม โอ้โห
นะครับก่อนจะมาเป็นครูก็หลายปีอยู่นะก็
โอ้โห
6-7 ปีได้ 6-7 ปีได้ใช่
6-7 ปีเลยพี่โอ๊คก็คือเก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่ก็กว่าจะมาเล่นพวกนี้ก็คือ
โอ้ โห
ซื้อไปหลายคัน
ซื้อไปหลายคัน
ขายไปหลายคันเปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อ อยากจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นบิ๊กไบค์พี่เนี่ยพี่ขี่รุ่นไหนมาก่อนครับ
อันดับแรก ขี่คลิก110
คลิก110
ใช่ทีนี้ไปเรียนเป็นนักศึกษาอยู่อุบลนะครับก็
ครับ
ขี่กลับบ้าน
อืม
100 กิโลรู้สึกอยากขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว แต่นี่มันไม่ไหว
อืม ครับพี่
ขี่วันแรกปุ๊บ หม้อน้ำไม่รู้เป็นยังไง ฮีท
ฮีท
รถดับกลางทาง
โอ้โหคลิกรถดับกลางทางแล้ว
<laughs> ทีนี้เลยอยากได้รถที่ มันซีซีสูงขึ้น
โอ้ครับพี่
อ่าก็ปรึกษาพ่อแม่นะครับก็ ขอ CBR
CBR
150
150สีแดง
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ยังอยู่นะตอนนี้ยังอยู่
โอ้โห ตอนนี้ยังอยู่นะครับเนี่ย
อยู่ในบ้าน
กี่ปีแล้วนะพี่
ก็น่าจะเกือบ10 ปีได้นะคันนี้
โอ้โหเกือบ10 ปีนะครับยังเก็บเลิกใส่แต่ไม่ขายด้วย
แต่ไม่ขายนะ <laughs> คันแรกคันแรกของบ้าน
โอเค เดี๋ยวคณะจารย์รีวิวแยกต่างหากนะครับทุกคนอยากจะให้ทุกคนเห็นสภาพมากเลยนะครับโอเคพี่
ครับ อ่า
CBR 150แล้วก็
ก็ขี่มาเรื่อยๆครับก็ด้วยความที่ชอบอยากมีบิ๊กไบค์ที่แรกก็เล็งไว้ที่ CB 500X
อืมครับพี่ทิว
ยุคสมัยนั้นคือมัน เป็นยุคที่บิ๊กไบค์กำลังบูมแล้วก็เรามองหลายๆรุ่นแต่รู้สึกว่าเออเรากำลังพอที่รุ่นนี้
อืม อืมครับพี่
อ่าแต่
ย้อนกลับไปก็ประมาณ2015 2014ไหมพี่
ก็ จริงๆช่วงนั้นมันเพิ่งออกมาเนาะแต่ว่าของพี่
เพิ่งออกมา
ก็ศึกษาไว้มันก็อยู่ประมาณ เราอยู่นักศึกษาปีสองปีสาม
ครับพี่
ทีนี้ ไม่มีกำลังไงเพราะว่าเราเป็นนักศึกษาอยู่เราต้องทำงานพาร์ทไทม์ทำอะไรทีนี้เราก็เริ่มหาเงิน
โอ้โห ครับพี่เทว
เราก็เริ่มทำธุรกิจส่วนตัวระหว่างเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เก็บมาเรื่อยๆที่แรกก็เล็งไว้ที่ CB 500X
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าพอเงินมันถึงปุ๊บ ขยับไปดู CBR 650
โอ้
ทีนี้
650
พอเก็บเงินถึงอีกยังไม่ซื้อก็ขยับไปเรื่อยอีก
โอ้โห
ไป Z พัน
Z พัน
อยากได้ Z พันมาก
ครับพี่
ไปดูรถพี่โอ นัดกันดูเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ซื้ออีก
แต่ยังไม่ซื้ออีกนะครับผม
ครับ ก็ดูไปเรื่อยก็สรุป คันแรกก็ไปจบที่ สปอร์ต
สปอร์ต
ครับก็ไปจบที่ CBR 1000 SP คันแรกเลย
โอ้โห ฮ อนด้านะครับผมจาก CBR 150แล้วก็มาจบที่
อ่า ใช่
CBR พัน
ใช่ตัวพัน
ตัว
SP
SP โหตัวพิเศษด้วยนะครับผมในยุคนั้นราคาเท่าไหร่นะพี่
ครับ ใช่ โอ้ก็ราคาเปิดตัวอยู่ประมาณ800,000มั้งถ้าจำไม่ผิด 700,000หรือ800,000แหละแต่ว่าเราซื้อมือสอง
800,000ครับ ครับพี่ทิว
ก็ ซื้อมาที่ประมาณ500,000
500,000นะครับเมื่อกี่ปีแล้วพี่5
เออ
ปีไหมครับ
น่าจะ5-6 ปีที่แล้ว
6 ปีที่แล้ว
เออ6 ปีที่แล้ว
CBR พัน S SP นะครับทุกคนเมื่อ 5 ปีที่แล้ว
ใช่ ทีนี้ก็ขี่ได้2 ปี
ครับ
รู้สึก
ขับได้2 ปี
โดนป้ายยา R1 ทีนี้ครับก็เลยขาย CBRP นะครับ
โอ้ แล้วก็ขาย CBR พันมา R1
ใช่มาลองสปอร์ตอีกตัวหนึ่งคือ
ใช่พี่ โอ้โหตอนนั้นพี่เป็นครูยังครับ
R1 ยังครับ
ยังก็ขายของออนไลน์ใช่พี่
ใช่ขายเรื่อยๆแต่ก็มีโควิดมาบ้างนะครับแล้วก็หยุดชะงักไปแล้วก็
โอ้โห อืม
มีขี่ไว้เก็บไว้แล้วก็ มีซื้อเพิ่มมาไว้ใช้ในเมือง ก็จะเป็น
อืมผม
ER6N
โอ้โห EL เอ็น
ลองใช้ ER6N
ครับพี่ทิว
ก็ได้นานอยู่แต่ด้วยความที่ว่าเราอยากอัพอีก Naked
อืมโอ้
ตอนนั้นก็มีทั้งสปอร์ต
เห็นตอนนั้นพี่ขี่ไปทับเบิกใช่ไหมครับที่แบบใส่ปี๊บข้างๆด้วยที่พี่ทำ
Naked ใช่
แหลกเองโอ้
ใช่ใช่คือสมัยนั้นคือ
เออพี่
ER รับจบ
EL รับจบครับ
นะครับ ขี่ตั้งแต่ยโส ทับเบิก ไป ถึงเชียงคาน
อืมเชียงคานเลย
ก็ ใช่ครับขี่ ยุคนั้นก็คือมีแต่ naked ทั้งนั้นเลย
ครับ
ก็สบายดีสบายก็รู้สึกว่าโอเค
อืม
แบกได้นะครับตอนนี้ก็ขายไปแล้วนะครับขายให้เพื่อน
ขายไปแล้ว คันต่อมาเหรอครับพี่
ก็เริ่มอยากเป็น touring
เริ่มเป็น touring แล้วโอ้โห
<laughs> ก็ touring ครั้งแรกก็จะเป็น
ซูซูกิไปพี่
V-Strom 650 XT
โอ้ซูซูกิ V-Strom ด้วยนะครับทุกคน
ใช่ครับก็ขี่ได้สักพักหนึ่ง ก็รู้สึกว่าเออเรา ขี่ตัวแรงมา
ครับ
650 ตัวนี้มันรู้สึก
ไม่พอมือใช่ไหมพี่
ใช่สุภาพเกิน
โอ้โหสุภาพเกินด้วยนะครับทุกคน
<laughs> สุภาพเกินครับ ก็เลยอัพตัวนี้ มาเป็น Yamaha Tracer 900 GT
โอ้โหแล้วก็ขาย V-Strom แล้วก็มาซื้อ Yamaha Tracer นะครับ โอ้โหเอ้ยเทเซอร์นี่คือซื้อมานานยังครับพี่หมายถึงว่าซื้อกี่ปีแล้วครับ
ใช่ก็ เมื่อ2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วอืม
เออครบรอบพอดีเลยช่วงตุลาเนี่ยสองปีที่แล้ว
ครบรอบพอดี <laughs> ครบรอบพอดีครับทุกคน
ใช่ครับใช้ได้ปีกว่าคือ มันดีมาก
ครับ
ไอ้น้ำหนักเบา torque จัดประหยัดน้ำมันแบกของได้
อืม ครับพี่ทิว
ข้อดีมันก็มีเยอะนะครับแต่ว่าข้อเสียมีแค่อย่างเดียวคือแค่ช่วงล่างมันต่ำ
อืมช่วงล่างมันต่ำนะครับ
แต่นี่เราก็รับได้เพราะเราขี่แค่ในเมืองเราไม่ได้ไปไหนไกล
ครับพี่ทิว
เออ
แล้วคันต่อมาเหรอพี่
ประมาณนั้น อ่า คันถัดมาก็เปลี่ยน up
อัพนะครับผมขายเทเซอร์แล้วไปซื้อ
จาก S พัน XR
มา S พัน XR นะครับทุกคน
S พัน XR
โอ้โห
นะครับ
โอเค มา S พัน XR แล้วเป็นไงบ้างครับพี่การใช้งาน
โอ้โหมันก็คือสปอร์ต ล้วนๆนี่แหละสปอร์ตจ๋าๆเลย ลากรอบ ขี่ปื๊ด shifter ไม่ต้องพูดถึงปัง
อืมอืมก็
ขับมันครับ
S พันดีๆเลย
ใช่แต่แค่
ในคราบ touring
มัน เขาเรียกว่าอะไรเป็น touring ที่ สนุกแบบสปอร์ต
โอ้ตัวเล่นสนุกสปอร์ต
แต่ด้วยความที่ว่ามันก็ หนึ่ง เรารู้สึกว่ามันหนัก
อืมครับพี่ทิว
เออน้ำหนักมันเยอะเออแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรหมายความว่ามันก็ขี่มันแหละแต่รู้สึกว่าเออมันก็ยังวัยรุ่นเกิน
อืม
เออเรารู้สึกว่าอยาก แบกของที่รู้สึกว่าเออขี่แล้วไม่ต้องลากรอบขนาดนั้น
โอ้เว้ยเดี๋ยวนะ S พัน XR เนี่ยผมไปเจอพี่ทิวพี่ทิวตอนนั้นน่ะมีของพี่ป๊อปพี่ป๊อปกับพี่ดาขี่มาที่สุนทรี
ใช่
แล้วนี้ก็ได้มีโอกาสไปนั่งคอม
เออ
ซึ่งพี่ทิวบอกผมว่าถ้าพี่ให้พี่นั่งเลยถ้าพี่ได้นั่งเดี๋ยวพี่จะได้ซื้อ
ใช่
ซึ่ง
พี่ทำไมก็ซื้อเลย
ซื้อ <laughs> พี่ดาก็ซื้อจริงนะทุกคน
<laughs> ก็เลยลอง ใช่ครับก็เลยลองซื้อก็ ขี่สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเออมันก็ เหมือนเราเคยลอง สี่สูบมาแล้ว
อ๋อสี่สูบ
อยากเปลี่ยน feel บ้าง
อืมครับพี่
เออก็เลยอยากลองเครื่องที่เป็น แนว บ็อกเซอร์
อ๋อครับพี่
ก็เลยได้ up จาก S พัน XR มาเป็นไอตัว GSA
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่
ตัวนี้
เฮ้ย MT เหรอพี่
อ๋อ MT ก่อนหน้านี้อีก
ใช่ใช่ MT 10 MT 10ด้วยนะทุกคน
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่จะซื้อเป็นคู่ๆกันไปคันหนึ่งเอาไว้ขี่ในเมืองคันหนึ่งขี่เที่ยว
อ่า ขี่เที่ยวครับพี่
ช่วง Yamaha Tracer 900 ก็จะมี พี่ใหญ่เขาคือ MT-10
โอ้ MT 10
ไว้ขับไปทำงานครับก็ MT-10 ก็ขับมันจริง
อืม ครับพี่
ด้วยความที่ว่า เรา อยากเปลี่ยน feel อีก
ครับ
ก็ขาย MT-10 มาซื้อ Ducati Diavel
ดูคติ
อ่า
ขาย MT 10มาซื้อดูคติดีว่าโอ้ไปเป็นครูกันดีกว่าป่ะ <laughs> เอาเลยไหมพี่ โอเค
แต่เป็นคนที่กู้เยอะได้นะแต่กู้ได้เย้อะนะแต่เราก็ไม่ได้กู้แล้วก็ค่อยๆเก็บครับนี่ค่อยๆเก็บมาเรื่อยใช่
โอ เออ เดี๋ยวเราก็เก็บนี่นะครับผมก็ขอบคุณพี่ชายนะครับที่เล่าประสบการณ์และนี้ เดวิลใช่พี่เดวิลแล้วก็มา S พัน XR แล้ว ขาย XR แล้วก็มาซื้อ
GSA
GSA นะครับทุกคน
ใช่ครับ
แม่เป็นไงบ้างครับพี่ความรู้สึกซื้อมากี่วันแล้วนะพี่
คันนี้เพิ่งได้มา5 วันครับ
โอ้โหบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยเพิ่งซื้อมา5 วันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหได้ 5 วันก็จับมารีวิวเลยนะครับเนี่ย
<laughs> เพิ่งได้มา5วัน ใช่
แล้วเป็นไงบ้างครับพี่ feel การขับขี่หลังจากที่ซื้อมาขี่
มันใช้คำว่าเกินคาดหนึ่งน้ำหนัก
ครับ
น้ำหนักมัน270กิโลนะ
อืม
แต่พอเรามาเข็นปุ๊บมันเบากว่าที่คิด
ครับ
เพราะว่าไปเข็น XR มาแล้วเข็น touring อันอื่นที่มัน balance เขาอาจจะไม่ได้วางเครื่องต่ำมันหนักกว่า
ครับพี่
พอมาจับคันนี้ปุ๊บคือเบาไปเลย
เบาไปเลย
สองช่วงล่างหลังจากตอนนั้น test ของ พี่ชาย เราก็ไม่กล้าขี่เร็ว
อืมครับ
ก็มันก็นิ่มแล้วแหละแต่พอมาลองขี่เองดูในระยะทางที่มันไกลขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น สมคำล่ำลือ
สมเขาแล้วยานแม่ใช่ไหมพี่โอ้โห
โอ้โห ไปแบบนิ่งๆคือ
อืม ได้ครับ
เข็มไม้หน้าจอคือลืมไปเลยเพราะว่า
ครับพี่
มันนิ่งเกินมันไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องมากลัว
อืม ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ขี่เร็วจนเกินไป
อืม
ใช่มันคือมันนิ่ม
พี่ แล้วทีนี้ตอนนี้ก็จอสีด้วยใช่ไหมครับ
สุดยอดมาก ใช่ครับเป็นตัวจอ TFT
โอ้โหนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงลึกรายละเอียด GS พัน GSA
ใช่ครับ
GSA 1200นะครับผม
ครับ
แล้วก็ Ducati Diavel นะครับทุกคนในคลิปถัดไปโอเคครับแล้วก็ จากที่ฟังมานะครับพี่ทิวมีอะไรอยากจะแนะนำ คนที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่ทิวอยากจะมีรถแบบพี่ทิวแบบนี้พี่ทิวมีคำแนะนำให้เขายังไงบ้างครับ
คำแนะนำก็ ที่แน่ๆเราตั้งเป้าหมายกับชีวิตไว้ว่าครั้งหนึ่ง ถ้าเราคิดว่าเราจะทำให้ได้เราก็ ต้องทำมันให้ได้ นะก็คือ เราวาดฝันไว้ แต่การวาดฝันเราก็ต้องมีขั้นตอนกระบวนการว่าเราจะหาวิธีการยังไงให้มันไปถึงจุดนั้นได้เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ลงทั้งแรง
ทั้งแรงครับพี่
แล้วก็ใจด้วย
โอ้ทั้งแรงทั้งใจนะครับ
กว่าจะเก็บ ถึงขนาดนี้ได้มันไม่ใช่วันสองวันครับมันต้องใช้เวลา
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะได้ในสิ่งที่เราได้มามันก็จะเป็นความภูมิใจของเรา
อื
ใช่
มโอ้โหฟังมาขนาดนี้แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีบิ๊กไบค์เหมือนพี่ทิวนะครับทุกคนนี่ก็เป็นข้อแนะนำที่ดีมากเลยครับผมชอบมากเลยครับพี่ทิวแล้วก็ขอบคุณพี่ทิวนะครับผมที่มาร่วมรายการ The Sky พารีวิวของเรานะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube พี่ทิวด้วยนะครับผมชื่ออะไรครับพี่ช่อง
TM Motorbike นะครับ
TM Motorbike นะครับทุกคน
ทำมาเรื่อยๆ
โอ้โหสมัยยุคแบบบิ๊กไบค์บูมๆเลยครับผมสมัยนั้นแล้วก็พี่ทิวอยากจะ
ครับ
นำเสนอไหมครับว่าตอนนี้พี่ยังขายของออนไลน์อยู่ไหมครับตอนนี้
ก็ มีทำทุกวันครับก็เป็นการขาย
ทำทุกวัน
สินค้าประมูลเสื้อผ้ามือสอง
อ๋ออ๋อผมมีชื่อเพจไหมครับพี่
ก็มีเพจ TM Shop นะครับสินค้ามือสองแล้วก็
อืม
Street 78 Warm
ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นแปะตรงนี้ให้นะครับทุกคนแล้วทุกคนก็
นะครับ ก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ
สามารถไปดูครับผมฝากติดตามพี่ทิวด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิว GS กับ Devil ต่อนะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วขอบพระคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณพี่ทิวมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ให้ช่อง TheSkyRacing ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทิว
พอได้ไหม
อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะพี่
อะไร